ฮิต
ทุกอย่างต้องเข้าเนื้อ
ไปเลยกับฮิต มันจะฮิตอะ
น้ำซอสนะครับของเบียร์ขนาดใหญ่นะครับ
นี่ฮิตเลย
500 ml
กำลังหยดกันฮิตแล้ว
คู่นี้น่ารักกันถูกต้องครับทุกท่านช่วยกันทำมาหากินนะครับช่วยกันทำให้ชีวิตดีทุกท่าน การมีชีวิตที่ดีมีคู่ที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีตอนนี้ทุกท่าน618ฮอตแล้ว
เดี๋ยวอีกใกล้จะมีเอาไปล้าง
มา น่ารักมากใช่ครับน่ารักมาก
ขายนักเรียนก็ได้นะครับนักเรียนทานข้าวนะครับ
ทุกคนตอนนี้นักเรียนกำลังกินข้าวอยู่
ครับ นี่ทานแล้ว
ก็ให้คุณครูมาตักได้เลยเนาะ
ครับ ใส่อีกไหมครับผมว่าต้องใส่อีกนะเพราะว่า ใช่ เพราะว่ามันต้องมีผักด้วย ครับ เส้นเหนียวมากเลยนะครับเหนียวนุ่มมากเลยนะครับ
ทุกคนดูเด็กๆอร่อยมาก ตัดไปแล้วนะครับทุกท่านดูความอร่อย
อร่อยมากค่ะคุณนาย
ยังไม่ได้เตรียมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ลงให้
อ๋อเป็นจาน
คุณครูไม่อ่านแบบนี้ค่ะอุ้ยคุณครูกับเบิงอยู่คุณครูเบิงนักเรียนอยู่ อืมอ่านเม้นค่ะ ครูแพทรับรองเอาหนู รับรอง
มีถ้วยโฟมครับ มีครับถ้วยโฟมมี
บ๊ายบาย
กินไหมหนู กินไม่อยู่เลยเนาะเอาขึ้นให้อร่อยมาก
อร่อยมากเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้ร้อนมาก
พัดลมไม่พัดลมเนาะเดี๋ยวรอของก่อน มาพี่กินอะไรที่แล้ว ขอโปรนะ พี่คุยว่าราคาเท่าไหร่ให้รู้ดีในตะกร้า เดี๋ยวลองเลย
13.4
อ่ะครับ ทุกคนครับไม่ธรรมดาเลยนะครับวันนี้น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งจากครูเบียร์นะครับทำมาเป็นซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งแบบนี้นะครับโดยคุณนายและผอ.ในการผัดทุกคนดู ดูสีเดี๋ยวให้ดู ทุกคนครับ ร่วมด้วยช่วยกันและสำคัญครับวันนี้พี่เล็กมาบอกโปรพิเศษใครที่ดูไลฟ์สดของเราหรือใครที่เห็นคลิปนี้จากราคาปกติ130จากราคาปกตินะครับ200กว่าบาท
ครับ
ทุกคนครับวันนี้ครับเรามาผัดซอสก๋วยเตี๋ยวนะครับที่โรงเรียนเทพนิมิตรโดยคุณนายผอ.และผอ.สุขนะครับเราก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษจากซอสก๋วยเตี๋ยวจากครูเบียร์จากราคาเปิดตัว259 บาทวันนี้ราคาพิเศษ100กว่าบาทครับจิ้มที่ตะกร้ากดเลยนะครับ support ผอ. support ครูเบียร์จิ้มตะกร้าครับ
ว่า
เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว ขอจิ้มคุณนายผอ.
นี่ยืนยันเลย
ผอ.ครับ
กินอะไร กินอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหรือ ก๋วยเตี๋ยวหรือหอย
ทุกคน กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับทุกท่านครับอ่ะเดี๋ยวดูหน้าตาก่อน
ครับไม่ผมไลฟ์ประจำเลยครับ อันนี้คน
170ทุกคนเหลืออีก20ออเดอร์สุดท้ายนะครับทุกท่านครับกับโปรโมชั่นนี้
ปิดไลฟ์สดกับรบกวนตอนไลฟ์
อ่ะทุกคนดู นี่เป็นซอสก๋วยเตี๋ยวนะครับจากครูเบียร์ทุกคนครับสามารถผัดเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งได้เลยจากราคาปกตินะครับ259 บาทวันนี้เห็นราคาเท่าไหร่จิ้มที่ตะกร้าแต่บอกเลยว่าหลักร้อยอ่ะเดี๋ยวใส่ก่อน พอกล้องพี่
ครับผม
อันนี้กล้องพี่3 4ทุกคนครับเห็นไหมครับนี่คือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับโดยใช้ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งจากครูเบียร์
ครับ ครับ
ครูเบียร์ฝากมาบอกโปรสำหรับคนที่ติดตามผอ.สุข
ใช่ครับ
และ FC ทุกคนนะครับจากราคาปกติ259
ครับ
บาทแต่วันนี้ราคาพิเศษ100 กว่าบาทครับผอ.
เพียง ครับ 140 บาทนะครับผม
ครับ ใช่เห็นราคาเท่าไหร่จิ้มที่ตะกร้าได้เลยวันนี้โปรผอ.และคุณนายผอ.มาเองกดตะกร้าได้เลยครับ
ครับ จิ้มเลยนะครับ คุณนาย ครับผม กดเลยนะครับ
ขอแค่คุณแบบไม่มีใคร ชอบเล่นนิกกี้นะนิกกี้คู่ละ100 กว่าบาทถ้าเราไปดูว่าตอนปักตะกร้าราคาเท่าไหร่
ระวังให้ตรงนี้เลยแม่ไม่ต้อง
อ่ะพอเสร็จ ไม่ต้องลง
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับผอสุขนะคะคุณนายผอแล้วก็ผอเนี่ยเรามาทำซอสก๋วยเตี๋ยวค่ะที่เราขายผ่านไลน์
เรื่องจริง ทำไมอ่ะอ๋อก็นอนเร็วเหรอ เดี๋ยวน่าจะดีกว่า
อร่อยมากนะคะสำหรับใครที่จะ
ของพี่ไม่ติดมันกระตุก
สั่งแล้วก็เอาไปชิมที่บ้านนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ100 คนแรกนะคะ140 บาทเท่านั้นนะคะกดเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับกดเลยนะครับอร่อยนะครับการันตีนะครับ
ทุกท่านซอสก๋วยเตี๋ยว
ผัดได้สารพัดประโยชน์เลยนะครับ ผัดหอยทรายหอยอะไรก็ได้นะครับ
ตอนนี้ส่งยูริ ต่อออเดอร์น่ารักมากทุกคนครับส่งยูริกดที่ตะกร้าได้เลย นะครับ ปรุงเองทำเองทุกวันนะครับทุกคนครับแล้วก็น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวจากคุณเพียงนะครับวันนี้
หนู
ปรุงเองก็อยากให้ทุกคนกดตะกร้านะครับจากการมาเปิดตัว
เราทานข้าวก่อน
เอาพวกนี้แหละเนาะแล้วก็
วันนี้ในตะกร้าเป็น
ทุกคนขอให้รวยๆขอบคุณค่ะฟ้าหลังฝนสดใสเสมอโอเค เอาฟิลเตอร์ออกได้ไหมคะหน้ามันยุบยุบพองพอง
คุณเดียน่ารักมาก
อ๋อหน้ามันยุบยุบพองพองเหรอคะ
สัญญาณเยอะ
แค่ทานเลยไหม
มาอาโกกิมา
อะไรนะ
คลิปหนึ่ง
ไม่ทานเลยไหม
ผ่าน
เอาค่ะทานตอนกินอ่ะตอนกินขอคลิปหนึ่งตอนกิน
ตอนป้อนอีกแล้วใช่ไหม
แล้วให้พอถือซอสก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ไปป้อนเขาป้อนกันแล้วทุกคน
ป้อนเก่งมาก
เขาป้อนกัน ทุกคนจิ้มที่ตะกร้าได้เลยขอบคุณโมเมนต์น่ารักน่ารัก มีเก็บปลายทางนะครับทุกคนครับ
กินอะไรอ่ะพอกินอะไรอ่ะแม่
พอกินซอสก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
ในซอสก๋วยเตี๋ยวอันไหนอ่ะ โอ้โห
ซอสก๋วยเตี๋ยวครูเบียร์ค่ะอร่อยมาก
ขอโปรคู่รักได้ไหม
140 บาทค่ะ
โอ้
สำหรับ100 คนแรกเท่านั้นนะคะ
วายทุกคนรีบไปกดเลย
ไม่ถามเบียร์นะคะเลือกเอง
ขอบคุณครับ ทุกท่านอีก2ออเดอร์สุดท้าย
ขอดูบรรยากาศเด็กๆกินข้าวหน่อยค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ตักให้ไหม
นี่
ได้
เด็กๆกินข้าว
ให้พี่ตักให้ไหม
เด็กๆกินข้าวค่ะทุกคน
ได้ครับตอนนี้ผม
โกกิเจอท่านรองโอ้ยท่านรองเหรอเจอแล้วนู้นท่านรองยืนอยู่นู้น
ทุกคน ซอสก๋วยเตี๋ยวครูเบียร์นะครับขออีก2ออเดอร์สุดท้าย ไม่ได้แล้วเนาะเข้ามาในช่องนี้หรือยัง อันนี้ร้านเราของเรา เดี๋ยวเราไปนั่งขายก๋วยเตี๋ยว
นัว
ได้
เอาฟิลเตอร์ออกตอนไลฟ์ได้ไหมครับ ได้เลย
มันเอาออกยังไงพี่คุณ
ชมพู่เห็นว่ามันบูบับมันก็บูบับจริงเออไม่ใช่เพื่อนผู้บอก
นี่คือไลน์ได้เลย
น้องสวย
ออนไลน์เลย
ไม่เหรอ
กากบาท
ได้เลย
พี่กดออกแล้วมันเป็น มันไม่ได้มีฟิลเตอร์พี่ไม่ได้กดใส่ฟิลเตอร์เลยนะ
1 2 3 4
นี่ตักเอาเลยว่าพวกตักก็ยังตักเอาเลย
ออกไป เออ น่าจะหายละน่าจะหายละพี่ เออน่าจะหายละ
ได้ไหม
เดี๋ยวเสร็จจากภารกิจตรงนี้นะครับขออนุญาตร้องเพลงให้ น้องเล็กฟังนะครับแล้วก็ผอสุขแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ
ไอศครีมนะครับแล้วเข้าแถวนะครับเข้าแถวเป็นระเบียบนะลูก ได้ทุกคนนะครับไอศครีมเยอะมากวันนี้นะครับ
ใช่ท่านรองไหมคะ
นี่ทั้งรองผอเหรอ
ใช่เหรอ
จริงเหรอ เฮ้ยทุกคนรองผอหล่อมาก
รู้สึกว่ามุมมันไม่สวยมุมไหน
โสดหรือเปล่า
มุมไหนข้างไหนสวยพี่
รองผอ เอาดีๆ
แต่ว่ามุมไม่สวย
เฮ้ย ไม่น่าโสดไม่น่าโสดหล่อขนาดนี้โสดได้ยังไงอ่ะ แสดงว่าตั้งใจทำงานโอกาสที่นักเรียนรองชื่ออะไรครับ นี่ครับรองบอยที่ทุกคนรอ